สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีพี่น้องทั่วโลกทั่วประเทศค่ะ Hi, good morning everybody. Miss Warin come already. สวัสดีนะคะ พี่น้องทั่วโลกทั่วประเทศค่ะพี่วรินมาแล้วมาอีกสวัสดีวันคริสต์มาสนะคะ คุณน้องขอให้วันคริสต์มาสวันนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวยให้เป็นมหาเศรษฐีทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกทั่วประเทศด้วยค่ะพี่น้องชาว ไทยชาวต่างชาติก็ดีนะคะ ออสเตรเลีย ฝรั่งเศส เยอรมัน อเมริกา สวิตเซอร์แลนด์ นิวซีแลนด์ เนเธอร์แลนด์นะคะ พี่น้องทั่วโลกนะคะ พี่วรินทร์กราบขอบพระคุณอย่างสูง เข้ามาใน TikTok พี่วรินทร์แล้วก็เฟซแล้วก็ บลูทูธนะคะ พี่วรินทร์กราบขอบพระคุณอย่างสูง อย่างมากๆเลย ขอให้รวยให้เป็นมหาเศรษฐีโชคดีโชคดีกันเป็นสิบสิบปีนะคะคุณน้องค่ะ วันนี้พี่วรินทร์ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมาแนะนำ ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงหมูสับนะคะ วันนี้หน้าพี่วรินทร์สวยมาก เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ อย่าไปง้อผู้ชายมัน เรื่องอะไรจะไปง้อมันเงินเราก็มีนะคะ คุณน้องค่ะโชคดีกันด้วยนะคะพี่วรินทร์จะมาแนะนำให้นะคะ จะมีอาหารตามสั่งนะคะ คุณน้องค่ะ นี่ก็จะหมดอีกแล้วนะคะ คุณน้องค่ะเช้าวันนี้ก็จะหมดแล้ววันนี้เราจะมีข้าวผัดนะคะ คุณน้องค่ะข้าวผัดข้าวผัดอร่อยมากใส่แครอทด้วยนะคะ คุณน้องค่ะ แล้วก็จะมี อาหารที่เฉยมากที่สุดคือยำปลากระป๋องค่ะ ไข่ยำปลากระป๋องนะคะ คุณน้องค่ะยำปลากระป๋องหมูทอดนะคะ หมูทอดกระเทียมค่ะ คุณน้องสี่สิบบาทนะคะ คุณน้องค่ะของร้านเพื่อนสาวสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็จะมีผัดกะเพรานะคะ คุณน้องค่ะนี่สามสิบบาทนะคะ ถูกที่สุดแล้วค่ะอยู่ในซอยหนึ่งสุขุมวิทนะคะ คุณน้องค่ะ แล้วก็จะมีต้มเล้งนะคะว้ายคุณน้องค่ะ วันนี้มีต้มเล้งสี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ คุณน้องค่ะ แล้วก็จะมีผัดผักกาดค่ะคุณน้องค่ะ ผัดผักกาดนี่เดินมากเลิศมากนะคะ คุณน้องเราไม่มีสารกันบูดนะคะ คุณน้องค่ะ แล้วก็ข้าวเปล่านะคะ คุณน้องค่ะข้าวเปล่าก็สิบบาทค่ะ คุณน้องค่ะว้ายวันนี้ก็จะมีนะคะ คุณน้องค่ะ วันนี้เราไม่มีจิ้มแจ่วนะคะ แต่ว่าเราจะมีพริกป่นค่ะคุณน้องค่ะพริกป่นนะคะ คุณน้องค่ะ อร่อยมากนะคะหอมมากเราทำเองค่ะ คุณน้องค่ะ ของเราทุกสิ่งทุกอย่างทำเองหมดนะคะ แล้วก็จะมีผัดหมี่ค่ะ ผัดหมี่เส้นหมี่นะคะ คุณน้องค่ะ เดินมากรสมากอร่อยมากนะคะ คุณน้องค่ะดูสิคะน่าทานมากของเราไม่มีสารกันบูดนะคะ คุณน้องค่ะ แล้วก็จะมีผัดกะเพราหมูชิ้นไข่ต้มค่ะว้ายวันนี้น่าทานมากเลยนะคะ คุณน้องค่ะดูสิคะของเราก็จะมีมากหน้าหลายอย่างนะคะ อาหารตามสั่งถ้ามาตอนนี้นะคะ คุณน้องคุณน้องจะได้ทานได้เลยนะคะ คุณน้องค่ะ แต่ถ้ามาสายกว่านี้นะคะ คุณน้องจะไม่ได้ทานนะคิวเราจะยาวมากนะคะ คุณน้องค่ะ ดูสิคะวันนี้นะคะ ก็จะหมดอีกแล้วค่ะ คุณน้องค่ะอาหารของเราก็จะหมดแล้วนะคะ มากร่าหลายอย่างนะคะ เราขายแค่สี่สิบบาทนะคะ คุณน้องค่ะ ของเราแค่สี่สิบบาท แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะก็ สี่สิบ บาท ยกเว้นแต่คุณน้องนะจะสั่ง ห้าสิบ นะคะ คุณน้องพิเศษนะคะ แล้วก็จะมีเกี๊ยวค่ะเกี๊ยวเราก็ห่อเองนะคะ คุณน้องค่ะดูสิคะเดินมากเลิศมากอร่อยมากค่ะ คุณน้องค่ะ ของเราสุดยอดค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่วรินทร์นะคะพี่วรินทร์ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ Merry Christmas ไปจนถึงปีใหม่ขอให้โชคดีกันไปสิบสิบปีด้วยนะคะ คุณน้องค่ะ